คือกลิ่นหอมมากครับ ขั้นตอนการปรุงก็ไม่เยอะครับ มีแค่เกลือน้ำปลาแล้วก็เป็นดีสำเร็จรูปนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเอาตัวเศษเนื้อเป็ดนะครับ ที่เขาแช่เย็นนะครับ เอาไปล้างทำความสะอาดนะครับ เราก็จะใส่ไปเลย เพราะว่าไอตัวเป็ดเนี่ย มันจะมีตัวหนังมันอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องใส่น้ำมันนะเพื่อน ค่อยๆรวนไปเรื่อยนะครับ ให้มันสุกได้ที่ เดี๋ยวตัวน้ำมันมันจะออกมา ถ้าเกิดน้ำมันมันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราค่อยตักน้ำมันออกนะครับ เดี๋ยวถึงขั้นตอนนี้เราจะรวนตัวเนื้อเป็ดเราให้สุก แล้วผมก็จะเพิ่มด้วยตัวกระเทียมไปนะครับ ให้มันมีกลิ่นหอมนะเพื่อน เดี๋ยวขอตัวไปรวนเป็ดแป๊บนึงครับ จากที่เราเคี่ยวตัวเนื้อเป็ดกับหนังเป็ดมาสักพักนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูว่าตัวน้ำมันเป็ดมันจะเริ่มออกมาครับ แล้วตัวหนังเป็ดมันก็จะเริ่มหดไปเรื่อยคล้ายๆเหมือนเราเจียวกากหมูครับ เพื่อนๆชอบประมาณไหนก็เอาแบบนั้นเลยนะครับ แต่ผมขนาดนี้กำลังดีแล้ว เอาไว้ให้เราเคี้ยวบ้างครับ ต่อไปผมจะตามด้วย กระเทียมนะครับ ผัดให้กระเทียมหอมเลยนะครับ ที่เราจะตักขึ้นแล้วก็จะเอาแค่ตัวเนื้อเป็ดกับตัวกระเทียมที่เราใส่ไป ตัวน้ำมันเราจะทิ้งนะครับ แค่ตัวเป็ดที่เราคั่วไว้นะเพื่อนมันก็หอมเลยนะครับ อารมณ์เหมือนเราเจียวกากหมูครับ อันนี้เพิ่มกระเทียมไปอีกนิดหน่อยครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเอาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปตักขึ้นแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับ กระทะใบนี้ใช้ง่ายครับ เดี๋ยวเราไปปรุงกันต่อครับ อันนี้จะเป็นตัวเนื้อเศษเป็ดที่เราเอาไปคั่วมาแล้วนะครับ ตักเอาน้ำมันออกครับ ที่ตอนคั่วพอจะเสร็จแล้วผมใส่ตัวกระเทียมไปด้วยนะครับ เคี่ยวพอกระเทียมมันจะเริ่มหอมๆครับก็ปิดไฟแล้วก็เอาตักขึ้นมาใส่ภาชนะเราไว้ ต่อไปผมจะปรุงด้วยนี่ครับ เห็นไหมกล้องเห็นไหม เพิ่มความเค็มนะครับ จากตัวเกลือนิดหน่อยนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ตามด้วย ผงนัวเพื่อน เพื่อนๆไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่ไปนิดนึง ต่อไปก็จะใส่ ตัวดีนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งครับ ดีมันเป็นดีสำเร็จรูปนะเพื่อนมันจะขมๆนิดๆนะครับ ตามด้วยน้ำปลาแล้วเพิ่มความหอม เรามีความเค็มจากไอตัวเกลืออยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็ พริกป่นคั่วนะครับ สัก2ช้อนโต๊ะเพื่อน ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นนี้นะครับ ข้าวคั่วเพิ่มความหอมครับ ต่อไปก็คลุกเคล้าผสมให้ทุกอย่างเข้ากันเลยครับ วันนี้เราใส่ตัวดีไปแล้วผมจะไม่ใส่เปรี้ยวนั้นเพื่อน จะแบบให้มันขมๆนิดๆถ้าใส่เปรี้ยวแล้วผมว่ามันตัดกันนะครับไม่เข้ากัน ความเค็มจากเกลือมีแล้วนะครับ หอมข้าวคั่วมากเพื่อน เพิ่มน้ำปลาไปนิดนึงครับ เอาจริงๆแค่ ตอน เคี่ยวตัวเนื้อเป็ดเนี่ยไปคั่วเนี่ยมันก็หอมแล้วนะครับเหมือนเราเจียวกากหมูเพื่อน เหมือนชิ้นจะใหญ่นะครับพอ เราเคี่ยวไปสักพักนะครับชิ้นมันก็จะเล็กลงเนาะ คลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันแล้วนั้นเพื่อน เดี๋ยวมาลองชิมรสชาติครับ กลิ่นนี่แบบหอมมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่า ตัวเศษเป็ดเนี่ย กินแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะครับ โหเพื่อน เนี่ยครับเอาประมาณนี้ครับ มีความเผ็ด ขมนิดๆนะครับเรียกว่าขมอำลำนะขมน้อยๆนะครับ มีความเค็มจากเกลือแล้วก็มีความหอมจากน้ำปลาไปนิดนึงครับ ครับผมเอาแค่นี้ครับ ต่อไปก็ใส่เป็น ต้นหอม ผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็หอมแดง เมนูนี้ไม่ต้องเติมมะนาวความเปรี้ยวครับ เราต้องการรสชาติประมาณนี้ครับโอ้โห แต่บอกเลยนะเพื่อน จี๊ดจ๊าดถึงใจครับ ตัว เนื้อเป็ดเราใช้ประมาณครึ่งโลนะครับแต่เจียวแล้วมันก็ ยุบมันนิดนึงครับ เอาประมาณนี้ครับ ยิ่งใส่ต้นหอมผักชีพี่เพื่อน กลิ่นหอมมาก นะครับเดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟใส่จานกัน จะเรียกเป็นเมนูอะไรครับซั่วเป็ดมันเพื่อน สีสันหน้าตาจะออกมาประมาณนี้เพื่อน กินกับผักสดนะครับ มีมะระขี้นกด้วยแล้วก็มี ตัวแตงกวานะครับ กลิ่นหอมมากครับ นะครับเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเพื่อน สวัสดีนะครับ ได้เวลามาลองชิมให้เพื่อนๆดูครับ คือกลิ่นหอมมากครับ ขมกำลังดีเพื่อน กินกับมะระขี้นกครับ เพิ่มความขมไปนิดนึง กินกับข้าวเหนียวนะเพื่อนนะ ข้าวสวยร้อนก็ได้ครับ ขออนุญาตใช้มือครับ แบบมันกำลังแบบ พูดไงเดียก็ เกือบจะกรอบครับ แต่ยังเหลือความนิ่มๆอยู่ ขั้นตอนการปรุงก็ไม่เยอะครับ มีแค่เกลือน้ำปลาแล้วก็ เป็นดีสำเร็จรูปนะครับ ใส่ชูรสไปนิดนึงครับ เอาไปรวนแบบนี้ก่อนมัน จะมีกลิ่นหอม ที่เราโรยกระเทียมไปด้วยนะเพื่อนๆ กระเทียมสดเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆชอบครับ จะใส่เยอะใส่น้อยแค่ไหน เนื้อเป็ดนุ่มครับ ตัวหนังมันที่แรกมัน ชิ้นใหญ่มากนะครับพอเราเจียวไปเรื่อยน้ำมันมันออกมามันก็จะเหลือชิ้นเล็กๆกันครับ ไม่มีความเหนียวครับ นุ่ม ต้นหอมสักนิดนึงครับ ก็เป็น เมนูง่ายๆนะครับ เพื่อนๆลอง ไปทำทานตามดูได้ รสชาติเพื่อนๆชอบแบบไหน ก็ปรุงแบบนั้นเลยนะครับ ถ้า เพื่อนๆไม่ชอบกินขม ไม่ต้องใส่ดีก็ได้นะครับใส่เป็นตัวมะนาวแทนก็ได้ แต่ผมชอบแบบขมนิดๆนะครับเพราะเป็ดมันมีความมันอยู่แล้ว ตัดความขมไปนิดนึงครับแบบมัน พอดีครับผมว่า อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเนาะ เตียบหม้อข้าวไว้ครับ หม้อข้าวจะดีดละ กำลังเดือด เดี๋ยวต้องขอตัวไปทานข้าวต่อนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ